เพื่อนๆเคยสงสัยกันบ้างไหมครับว่าทำไมผู้ผลิตไม่ระบุพิกัดกระแสของสายไฟมาให้บนสายไฟ ทั้งๆที่รายละเอียดส่วนอื่น ระบุมาให้ครบ ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานในการผลิตชื่อของสายไฟขนาดของสายไฟ ชนิดของฉนวน แรงดันใช้งาน หรือแม้แต่อุณหภูมิใช้งาน ผู้ผลิตก็ระบุมาให้ แต่สิ่งหนึ่งที่ผู้ผลิตไม่ระบุมาให้ก็คือพิกัดกระแสของสายไฟ มันเป็นเพราะอะไรทำไมผู้ผลิตไม่ระบุมาให้ มันก็มีเหตุผลอยู่นะครับ ถ้าดูข้อมูลที่ผู้ผลิตระบุมาให้บนสายไฟเนี่ย ระบุรายละเอียดมาให้เยอะเลยนะครับ ระบุมาให้หลายอย่างเลย แต่สิ่งหนึ่งที่ผู้ผลิตไม่ระบุมาให้ก็คือพิกัดกระแสของสายไฟ เหตุผลที่ผู้ผลิตไม่ระบุพิกัดกระแสของสายไฟมาให้บนสายไฟเนี่ย ก็เพราะว่ากลัวจะเอาสายไฟไปใช้เกินพิกัดของมัน โดยเฉพาะชาวบ้านชาวช่องทั่วไปหรือแม้แต่คนที่เป็นช่างแต่ยังไม่มีความชำนาญ ยังไม่มีความรู้มากพอว่าสายไฟ ในการเดินสายแต่ละรูปแบบพิกัดกระแสของสายไฟมันจะลดลงมากน้อยขนาดไหน ถ้าไม่มีความรู้ความชำนาญเนี่ย ก็อาจจะมีการเอาสายไฟไปใช้เกินพิกัดของมันก็ได้ มันอาจจะส่งผลทำให้เกิดอัคคีภัยได้นะครับ เพราะคนที่ไม่มีความรู้ความเข้าใจมากพอเนี่ย อันดับแรกก็จะไปดูพิกัดกระแสที่ผู้ผลิตระบุมาให้บนสายไฟนั่นแหละครับ ก็คือไม่ว่าจะเอาสายไฟไปเดินในรูปแบบไหนก็ตาม ก็จะไปอ้างอิงพิกัดกระแสของสายไฟที่ผู้ผลิตระบุมาให้บนสายไฟเลย โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงเลยว่า รูปแบบการเดินสายไฟที่ใช้งานอยู่นั้น มันระบายความร้อนได้ดีไหม อุณหภูมิแวดล้อมเป็นยังไง พิกัดกระแสของสายไฟลดลงมากน้อยขนาดไหน ก็คือไม่มีความรู้ความชำนาญ ก็จะไปอ้างอิงจากพิกัดกระแสของสายไฟที่ผู้ผลิตระบุมาให้บนสายไฟเลย มันก็จะกลายเป็นว่า เป็นการใช้กระแสไฟฟ้าเกินพิกัดของสายไฟ มันก็จะก่อให้เกิดอัคคีภัยได้ ด้วยเหตุนี้ผู้ผลิตก็เลยไม่ระบุพิกัดกระแสของสายไฟมาให้ แต่ให้ไปดูจากหน่วยงานหรือองค์กรที่ทำหน้าที่กำหนดมาตรฐานแทน ซึ่งหน่วยงานหรือองค์กรที่ทำหน้าที่กำหนดมาตรฐานและกำหนดพิกัดกระแสของสายไฟก็คือ วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นคนกำหนดมาตรฐานการติดตั้งทางไฟฟ้าสำหรับประเทศไทยด้วย หรือที่เรารู้จักกันในนามของมาตรฐานของวสทนั่นเอง ซึ่งในมาตรฐานของวสทก็จะมีระบุไว้ให้แล้วนะครับว่าสายไฟแต่ละขนาด ลักษณะการเดินสายแต่ละรูปแบบ มีพิกัดกระแสสูงสุดที่กี่แอมป์ ซึ่งในมาตรฐานการติดตั้งทางไฟฟ้าก็จะระบุรายละเอียดไว้ให้แล้ว ถ้าอยากจะรู้ว่าพิกัดกระแสของสายไฟแต่ละขนาดแต่ละลักษณะการเดินสายไฟมีพิกัดกระแสสูงสุดกี่แอมป์ก็ไปดูในหนังสือมาตรฐานการติดตั้งทางไฟฟ้าครับ เพื่อจะได้เป็นบรรทัดฐานเดียวกัน และเพื่อจะได้ไม่มีการใช้กระแสไฟฟ้าสูงเกินพิกัดของสายไฟ เพราะว่าหน่วยงานหรือองค์กรนี้ เขา คำนวณมาให้แล้วและพิจารณามาให้แล้ว โดยพิจารณาจาก ลักษณะการติดตั้งใช้งานของสายไฟด้วย ซึ่งในมาตรฐานของวสท.ก็จะ แบ่งลักษณะการติดตั้งสายไฟไว้เจ็ดกลุ่ม เพื่อกำหนด เป็นค่ากระแสสูงสุดตามลักษณะการติดตั้งของสายไฟแต่ละขนาดไว้ให้แล้ว ก็ไปดูจากในหนังสือมาตรฐานการติดตั้งทางไฟฟ้าสำหรับประเทศไทยได้เลยครับ ซึ่งฉบับปัจจุบันก็จะเป็นฉบับ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยเหตุผลเหล่านี้ ผู้ผลิตก็เลยไม่ ระบุพิกัดกระแสมาให้บนสายไฟครับ เพราะกลัวว่าจะมีการใช้สายไฟ เกินพิกัดของมัน โอเคนะครับ คลิปนี้น่าจะได้คำตอบสำหรับคนที่มีข้อสงสัย